สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราสองสาว ป้าหลานพาเพลินค่ะ
พาเพลินค่ะ
พี่ออฟฟี่ค่ะ
ชมพู่ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมา unbox นะคะ รถรุ่นใหม่ค่ะ ที่เพิ่งมาลงในนะชม
New CX-5
New CX-5
ใช่แล้ว
Minor Change นะคะ Model Year 2025 ค่ะ
แต่ปีผลิต 2024 นะคะ
ปลายปีนะจ๊ะ รถใหม่ๆ
ใช่ค่ะ
สดๆร้อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูเลย โอ้โห สติกเกอร์ก็ยังไม่แกะเลยนะ จับดูแล้ว โอ๊ย ร้อน
ฮอต
hot hot มากนะคะ กับอากาศเมืองไทยค่ะ
ใช่แล้ว
รถ CX-5 ก็ hot เวอร์เหมือนกันนะคะ เนี่ยสีนี้ค่ะเป็นสีใหม่
เป็นสี Polymetal Grey นะคะใน CX-5
โอลี่ โอ้ปกติ CX-5 มันไม่มีสีนี้ไง
ใช
ป่กติจะเห็นใน Mazda 2 CX-3 CX-30
ทุกรุ่นยกเว้น CX-5
ทุกรุ่นยกเว้น CX-5 นะจ๊ะ และก็2สีที่มาใหม่ด้านข้างของออฟเหมือนกันค่ะ สี Platinum Cross นะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นแบบแกะแล้ว
แกะแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นเลยว่า
แกะพลาสติกแล้ว
พอมันเป็น CX-5 สี Platinum Cross มันจะสวยขนาดไหน
สวยมากแล้วลูกค้าแบบเรียกร้องเยอะ
สวยมาก เรียกร้องเยอะมากๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าอยากได้สีนี้ค่ะ และที่สำคัญ2สีนี้ไม่มีค่าสีว้าว
ไม่มีค่าสี
แล้วก็ตัวสีนี้ค่ะ สี Platinum Cross ก็เรียบหรูดูแพงด้วยนะคะ เรามาดูที่ด้านหน้าละกัน พูดคร่าวๆเนาะอะไรที่มันเปลี่ยนไปบ้าง
ใช่ค่ะ กระจังหน้า
กระจังหน้า Signature Wing ของเรานะคะ ดูสปอร์ตมากแม่
ใช่ แต่หน้าตาเขาเหมือน CX-8 เลยนะ
เหมือน CX-8 เลยนะ
จริงๆตอนรถมาลงอ่ะ คิดว่าเป็น CX-8
ว่า CX-8 จอดอยู่นะจ๊ะ
มันใหญ่มาก
ไม่ได้สนใจค่ะ พอมาดูใกล้ๆ สวย
อ่า
สวยแบบตะโกนอ่ะ ตัว Signature Wing นะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับตัวรุ่นเดิมนะคะ มันจะมีชุดโครเมียมมันจะยาวมาถึงตัวไฟหน้าจนสุดเลยนะ
ใช่
แต่รุ่นใหม่ค่ะ นี่ มันจะอยู่ที่ประมาณเท่านี้ แล้วมันทำให้ตัวโคมไฟหน้า มันดูใหญ่ขึ้น
ใช่ค่ะ
ดูสปอร์ตขึ้นด้วย
แถมไฟตาก็เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปแบบไหนชม
ทำให้ดูกลมๆดูใหญ่ อ่า
มันมีความพิเศษนะ มันเป็นแบบสองดวงอะ่ะ มันดูสปอร์ตอะเธอ สวยนะ
สวยจริง
สวยมากๆเลยอะ่ะ แล้วก็ตัวชุดโคมไฟหน้าก็คือเป็นตัว LED เปิดปิดให้อัตโนมัติเหมือนกัน รุ่นที่โชว์อยู่ก็คือ 2.0 SP
ใช
ตัว่ท็อปเบนซินนะคะ นี่
มีให้เลือกด้วยกัน2รุ่นย่อย
สองรุ่นย่อยนะคะ จะมีตัว
S กับ
S
SP ค่ะ
S กับ SP นะคะ แล้วก็ตัวที่มันพิเศษเพิ่มขึ้นมาก็คือตัวตาของ Mazda นะคะ ก็จะแตกต่างกับตัวเดิมนะ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญมี
ใหญ่ขึ้นด้วยนะ
ใช่มันดูแบบไฮโซ
ใช่ค่ะ
ระบบก็พรีเมียม
ใช่
Mazda Radar Cruise Control
อืมใช่ค่ะ
<laughs> มันตื่นเต้นอะ
พี่ออฟแล้วด้านข้างล่ะอะไรที่เปลี่ยนไปอีก
ด้านข้างอะไรที่เปลี่ยนไปนะคะ ล้ออัลลอยลายใหม่
ใช่
ตัดเงาเป็น2 two-tone
อืม
เห็นถึงความสปอร์ตไหมล่ะชม สวยเนาะ
สวย
สวยมากๆเลยค่ะ นี่พาเพื่อนๆมาดูค่ะ เนี่ยค่ะ รถใหม่สดๆร้อนๆนะคะ เดือน 11 วันที่ 22 จ้า ปี 2024 นะคะ ไม่เรามาบอกก่อนไฟค่ะ
<laughs>
ไฟด้านหลังถ้าขับตามรถ CX-5 ของเราจะรู้เลยว่าคันนี้คือ New CX-5
New CX-5 เปลี่ยนใหม่
นะคะ เปลี่ยนใหม่สวยมากค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะแสดงให้เห็นถึงความแม่นยำของ Kick Sensor ของ CX-5 นะคะ พึบ เราก็มายืนแบบสวยๆได้เลย นี่
<laughs>
เราเปิดอีกรอบนะคะว่าด้านในค่ะที่เก็บสัมภาระเยอะมาก
ใช่ค่ะ
โห แบบ แทบจะเข้าไปนอนได้เลยนะเนี่ย กระเป๋าแบบใส่ได้ตั้งหลายใบเลยนะ
ใช่พี่ออฟ
เรามาดูที่ด้านล่างนะคะ มียางอะไหล่ให้ด้วยค่ะ พร้อมซับวูเฟอร์นะคะ ปกติเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นรถ SUV รุ่นใหม่ๆ ก็จะไม่ได้มียางอะไหล่ให้แล้วนะ
ใช่มีเฉพาะบางรุ่นแต่ว่ามาได้ยังให้เหมือนเดิม
Mazda ยังให้เหมือนเดิม ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ กั้นสัม
ม่านกั้น
ม่านกั้นนะคะ
สัมภาระใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวเบาะนะคะ ก็จะพับ 40 20 40 นะคะ โดยการสามารถกดจากฝั่งนี้ได้เลย อันนี้ก็คือมันเป็นแผ่นเดียวกันไปก่อนนะคะ <laughs> เพราะว่าเรายังไม่ได้เอาผ้าคลุมออกค่ะ แล้วเราจะพับตรงนี้อีก ปกติมันจะพับได้ราบเรียบนะคะ แต่อันนี้มันจะติดที่
ใช่ค่ะ เบาะ
เบาะที่อะไรนะ ที่
พนักพิง
<laughs> พนักพิงมันจะติดแล้วก็ปรับได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวถอดตรงนี้ออกหน่อยปึ๊บ
ม่านกันถอดได้นะคะ
ถอดได้นะคะ โอ้โห เป็น ปูที่นอนได้เลยนะชม <laughs> นี่ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะว่า New CX-5 มีอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะ เรามาดูเบาะกันก่อนละกัน ตัวนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ
สีดำ
เบาะหนังสีดำก็คือเดินด้ายด้วยตะเข็บตัวสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็เบาะหนังตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าให้ด้วยค่ะ สามารถ Memory Seat ได้ถึง 4 ตำแหน่งเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่ออฟจะเข้าไปข้างในนะคะ ไปนั่งเบาะดูก่อนสบายเหมือนเดิมไหม เฮ้ยนั่งสบายนะชม เนี่ยเหมาะกับรถครอบครัวเป็นแบบ SUV นะ ที่แบบไม่ต้องแบบแคบจนเกินไปอันนี้คือนั่งสบายแล้วก็มีที่วางแขนให้ด้วยนะคะ
นั่งสบาย ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูว่าสิ่งที่มันปรับเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ
เป็น Wireless Charger นะคะ
ชาร์จมือถือได้ด้วย ปกติรุ่นเดิมไม่มีเนาะ
ไม่มีค่ะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายได้ด้วยค่ะ Apple CarPlay Android Auto
โอ้โห อันนี้เพิ่มขึ้นมานะ แล้วก็ตัวหน้าจอค่ะ ตัวนี้ก็จอจะใกล้เคียงกับรุ่นเดิมเนาะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะสามารถทัชสกรีนได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็สามารถเลือกภาษาได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะชม การใช้งานก็ง่ายนะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงในส่วนของตัวพวงมาลัยรถนะคะ
อืม
ระบบออปชันค่ะ ก็จะมีตัว
Cruise Control
Mazda Radar Cruise Control นะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้สามารถแปรผันตามรถคันหน้าได้ และรุ่นใหม่ตัวนี้ค่ะ มันยังเป็นระบบ
เพิ่ม Stop
Stop and Go
ใช่ค่ะ
ถึงจุดหยุดนิ่งเลยอะ วิมันเหมือน CX-8 เลยอะเธอ
ใช่
แล้วก็มีตัวระบบ Cruising Traffic Alert นะ เวลาเราเดินทางแบบรถติดๆอ่ะ สามารถตั้งค่าได้ มันก็ขับให้อัตโนมัติเหมือนกันตามรถคันหน้าให้
ใช่ค่ะพี่ออฟ
โอ้โหมันดีนะ และที่สำคัญค่ะ ตัวนี้
มี Paddle Shift ด้วย
Paddle Shift ด้วย
อ่า
โอ้โหตัวนี้มีให้ตั้งแต่ตัว S เลยนะ SSP มีให้เลย เรามาดูที่ด้านข้างค่ะ มีระบบ iStop นะคะ ระบบ ป้องกันการ ขับรถเบี่ยงออกนอกเลนโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่ถ้าไม่ชอบก็สามารถกดปิดได้ ระบบ TCS ค่ะ ป้องกันการลื่นไถล ตัวนี้คือตัว Parking Sensor นะคะ ตัวนี้ทำงานอยู่นะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัว View ก็คือตัวกล้อง 360 องศาให้รอบคันเลย
สามารถกดดูได้
ใช่นะคะ ตัวนี้สามารถเปิดฝาท้ายจากภายในรถได้เลยนะ การเปิดฝาท้ายก็มีโอ้โหหลายระบบเหมือนกัน
ใช่ โอ้มีประมาณสี่อยู่นะเพราะว่าสามารถเปิดจาก
โอ้โหสี่ระบบเลยนะ กุญแจ
กุญแจ ในรถ
ใช่เปิด
กดปุ่มด้านหลังแล้วก็คลิกเซ็นเซอร์
แล้วก็ kick sensor โอ้โห ใช้งานแบบ
เยอะมาก
ง่ายมากค่ะ
ใช่ค่ะ
และจะขาดไม่ได้เรื่องความบันเทิงชมพู่
เป็นลำโพงโบส
เครื่องเสียง Bose โอ้โห เป็นเขาเรียกว่าเครื่องเสียงชั้นนำที่แบบเป็นจุดขายของ Mazda เลยนะชม
ใช่เสียงเพราะมาก
โอ้ เสียงเพราะมากค่ะ แต่ว่าตัวนี้จะไม่ได้มีตัว windshield ให้นะ ดูข้างในหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องระบบความปลอดภัยนะคะ เราสามารถเปิดดูผ่านหน้าจอได้เลยนะว่ามีระบบอะไรบ้างค่ะก็ถ้ารถจอดนิ่งแบบนี้เราก็สามารถ touch screen ได้นะ แต่ถ้ารถขับออกไปแล้วค่ะ จะต้องใช้ปุ่ม Center Commander ในการบังคับในส่วนของตรงนี้นะคะระบบแรกค่ะ ตัวนี้ก็เป็นระบบสามารถตั้งค่าระยะห่างตามรถคันหน้าได้ด้วยนะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ ถ้าจะตั้งค่าระบบตัวนี้ก็คือความเร็วที่ 30 ขึ้นไป ก็จะสามารถใช้ระบบนี้ แล้วก็ระบบนี้ค่ะ จะทำงานร่วมกันกับ SBS หรือ SCBS นะคะ ก็เดี๋ยวเปิดเข้าไปค่ะ มันสามารถตั้งค่าได้ว่า ระยะการเตือนไกลกลางใกล้เข้ามาตั้งค่าได้เลยนะ แล้วก็ออกมาดู SBS อีกเหมือนกันนะคะ การตั้งค่าก็จะเหมือนกันเลย แล้วก็จะมีระดับเสียงให้ด้วยนะคะ ว่าสามารถตั้งสูงต่ำหรือว่าจะปิดเสียงไปเลย ถ้าลูกค้าบางคนไม่ชอบนะคะ ระบบพวกนี้ก็จะทำงานร่วมกันกับ Mazda Radar Cruise Control นะคะ เปิดเข้าไปดูเลย นี่ควบคุมระยะห่างจากรถคันหน้านะคะ ความเร็วที่ 30 ถึงจะเปิดระบบนี้ได้ค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาดูที่ระบบ Blind Spot นะคะ เตือนจุดอับจุดบอดขณะเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยหลังนะ ตอนนี้ก็ตั้งค่าได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาเรามาดูที่ระบบอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัว Lane Keep นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในส่วนของการขับรถ ถ้าเรามีการเบี่ยงออกนอกเลนโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะ ตัวนี้ก็จะช่วย คืนพวงมาลัยผลักกลับเข้ามานะคะ ตอนนี้ก็ จะมีการตั้งค่าความไวในการแจ้งเตือนคือสูงกลางต่ำ หรือว่าจะแจ้งเตือนที่เป็นเสียงได้ด้วยนะ เนี่ย อันนี้เราตั้งค่าเป็นเสียงแบบ rumble ไปนะคะ นี่เสียงสั่นให้เป็นระบบสั่น เสียงปี๊บ เสียง rumble อะไรเงี้ย เขามาตั้งค่าได้เลยเหมือนกันค่ะ ต่อมาเรามาดูนะคะ ระบบต่อไปค่ะ ระบบDriver Attention Alert นะคะ ถ้ามีคำว่าติ๊กถูกอะค่ะ ก็คือมันทำงาน แต่ถ้ามันไม่ได้ติ๊กถูกก็คือระบบนี้จะไม่ได้ทำงาน อันนี้ก็เวลาเราขับรถไปนะคะ เกิน 2 ชั่วโมงค่ะ ไม่ได้มีการจอดพักเลย มันจะมีรูปถ้วยกาแฟ เตือนให้แบบพักทานกาแฟนะคะ หรือจะมีเสียงในการเตือน ถ้าเรา หยุดพักอะค่ะ ประมาณ 10-15 นาทีขึ้นไปเดี๋ยวมันก็จะหายไปเองนะคะ แล้วก็ระบบต่อไปคือการบ่งชี้เซ็นเซอร์การจอด ตัวท็อปสุดจะมีเซ็นเซอร์หน้า 4 จุด แล้วก็เซ็นเซอร์หลังให้ 4 จุดนะคะ ตัวเนี้ยก็เข้ามาดูได้เลยว่ามีการตั้งค่าให้ไหม ก็จะติ๊กถูกเช่นเดียวกัน ต่อมาเรามาดูระบบความปลอดภัยอีกตัวหนึ่งที่ลูกค้าหลายท่านชอบมาก ก็คือตัว กล้อง 360 องศาให้รอบคันนะคะ เนี่ยเราตั้งค่าเลยว่าแสดงอัตโนมัติการขับแบบ dynamic หรือว่ามุมมองกล้องด้านหน้านะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนี่ กดที่ด้านข้างได้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นกล้องหน้าแล้วก็จะเป็นตัวกล้องให้รอบคันนะคะ สำหรับราคานะคะ พี่ออฟขึ้นให้ที่หน้าจอค่ะ ทุกรุ่นเลยนะคะ สามารถทักเข้ามาถามได้เลยนะ ที่โชว์รูม Mazda PIJITPHET ขอนแก่นค่ะ
มาสด้า PJPHET ขอนแก่น
ก็จะมีแอดมินคอยตอบข้อมูลต่างๆอยู่นะ หรือจะทักเข้ามาที่ พี่ออฟเองส่วนตัวเลยนะคะ ที่เบอร์ 0954697462 ID Line Office 10M9 ค่ะ
หรือทักหาชมพู่ได้นะคะ เบอร์โทรค่ะ 0633244156 ค่ะ ID Line นะคะ CHOMPOO ค่ะ หรือว่าทักหาเพจเราสองคนได้นะคะ Mazda Lady ค่ะ
ใช่ค่ะ จะมีสาวๆ หลาย ๆ ท่านคอยตอบข้อมูล โอ้โหตอบแบบรวดเร็วทันใจเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ถ้าอยากเข้ามา test drive นะคะว่า New CX-5 ค่ะ เห็นบอกว่าช่วงล่างมันปรับขึ้นมาใหม่เนี่ยมันดียังไงค่ะ เข้ามาหาพวกเราที่โชว์รูมได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย